บิดแค่นี้แล้วก็ยืดได้เลย ขา mono เขาจะมีบอกเลยนะครับว่าความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ 145 140 หรือว่าสูงสุด 150 ขาตัวนี้นะครับ เวลาเรายืดหรือว่าเราเก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวลมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมี gadget ตัวใหม่จากทาง COBMedia นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ iFootage นะครับ ทาง COBMedia เนี่ยได้นำเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกขาตั้งงานวิดีโอรางสไลด์ แล้วก็จะเป็นพวก monopod แบบนี้นะครับ ที่เป็นของแบรนด์ iFootage ซึ่งแบรนด์ iFootage เนี่ยเป็นที่นิยมในเมืองนอกกันมากๆเลยนะครับ คราวนี้ทาง COBMedia เลยได้จัดนำเข้ามาให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับตัวแรกเลยที่ผมจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว monopod หรือว่างานวิดีโอแบบขาเดียวนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบ 3 ขา อันนี้จะคล่องตัวสูงแล้วก็ใช้พื้นที่ในการกางเนี่ยน้อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะมากกับคนที่จะใช้งานไม่ว่าจะเป็นพวกงานกีฬาถ่ายบอลถ่ายรถแข่ง หรือว่าการท่องเที่ยวเพื่อถ่ายนกต่างๆนะครับ ที่เราจับเลนส์ยาวๆนะสำหรับสายภาพนิ่งนะครับสำหรับสายวิดีโอแน่นอนครับใช้ได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าถ่ายงานสัมมนาถ่ายงานแต่งต่างๆนะครับที่ต้องใช้ระยะเวลาในการถือกล้องนานๆไอ้ตัวขา monopod เนี่ยตัวนี้จะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันกินพื้นที่ในการตั้งเนี่ยน้อยมันเลยทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะ move ตัวได้ค่อนข้างไวนะครับรวมไปถึงพวกงานกีฬาต่างๆที่ถ่ายเป็นงานวิดีโอนะครับไอตัวขา monopod เนี่ยเมืองนอกเขาใช้กันเยอะมากเลยส่วนบ้านเรานะครับผมก็เห็นมีคนใช้เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ขาที่ผมนำตัว iFootage ตัวนี้มานะครับเพราะว่าราคาเนี่ย ไม่ได้แรงมากราคาจับต้องได้ครับแต่ได้คุณภาพของขาตั้งกล้องวิดีโอที่เป็นแบบระดับพรีเมียมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประกอบต่างๆนะตัว iFootage ทำมาค่อนข้างดีครับเป็นแบรนด์แบบอินเตอร์มากๆเลยสำหรับตัวนี้ สำหรับชุดนี้นะครับที่ผมจะนำมารีวิวกันให้ดูนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่กล้องมุม top นะครับตรงนี้จะมาแบบ2ตัวคู่นี้เลยคู่นี้เป็นคู่ที่เราจับมาอยู่ในชุดเดียวกันแล้วมันเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็ได้แก่ตัวขา monopod ขาเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นของ iFootage รุ่น Cobra 2 นะครับตัว A150 S2 นะครับซึ่งตัวนี้แน่นอนครับความสูงตามชื่อเขาเลยสามารถทำความสูงได้สูงสุดก็คือ150เซนติเมตรนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหัวงานวิดีโอนะครับตัวนี้จะเป็น Komodo K5 นะครับตัวนี้ออกมาหลักๆ2ตัวก็จะมีตัว K5 ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นน้องเล็กส่วนตัวใหญ่กว่านี้นะครับก็จะเป็นตัว K7 ผมมีรีวิวให้ดูด้วยแต่ว่าจะเป็นคลิปหน้านะครับพอเรามาจับคู่ชุดนี้แล้วครับราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะเดี๋ยวเราจะมา unbox กันก่อนว่าทั้ง2อย่างนี้เขามีอะไรไหมบ้างเริ่มจากขา monopod ก่อนแล้วกันนะครับขา monopod ตัวนี้นะครับจะเป็นของ iFootage Cobra 2 A150S2 นะครับ ตรงนี้ นี่กระเป๋าตัวใส่ขานะ เราสามารถที่จะใส่หัวบอลเข้าไปกับตัวขา monopod แล้วก็ใส่กระเป๋าตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตัวกระเป๋าเขาเนี่ยสามารถที่จะยืดออกด้านข้างได้อีกนะครับ ตัวขา monopod ของเราเนี่ยจะอยู่ในนี้ ในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีพวกช่องเก็บ สิ่งของเล็กๆน้อยๆพวก memory หรือว่าจะเป็นพวกแบตสำรองอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือรูปร่างลักษณะของขา monopod นะครับ งานเขาค่อนข้างที่จะประกอบมาดีมากๆ แล้วก็น้ำหนักนะครับ เบามากๆเลย ต่อไปนะครับจะเป็นหัวของ iFootage Komodo K5 หัวรุ่นเล็กทุกชิ้นนะครับของ iFootage ตอนนี้ COBMedia เป็นคนนำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของศูนย์รับประกันอะไรต่างๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มีให้แบบครบครันพร้อมดูแลเพื่อนๆแน่นอนนะครับ เปิดออกมาจะเจอกับตัวคู่มือ User Manual ก่อนนะครับอันนี้น้ำหนักเบามากนะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง 5 กิโลเลยนะสำหรับตัวนี้ ส่วนขาตัวนี้ monopod รองรับน้ำหนักได้ถึง 8 กิโลนะครับ มีมาให้พร้อมครับ ก้านจับ แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกัน แล้วก็จะเป็นตัวเพจนะครับ เพจใส่กล้องแบบนี้มาให้เลยอ่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เรามาดูที่ขา monopod ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งอันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบานะครับ มีที่จับถือยึดแบบกระชับมือ ตรงนี้สกรีนมาด้วยคำว่า iFootage แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขานะครับ ข้างล่างนะครับจะมีตัวขา mini tripod มาให้แบบนี้เลย เราสามารถที่จะกางแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งได้เลย นี่ใส่กล้องมานะครับ เราสามารถตั้งได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับเอนได้แบบนี้นะครับสำหรับขา monopod แต่ว่ามันมีฟีเจอร์ที่เจ๋งกว่านี้นะครับสำหรับขาตัวนี้ ตัวนี้นะครับมันจะมีด้านบนจะเป็นรูเกลียวเอาไว้ใส่หัวบอลนะ หัวบอลเราก็ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคลิปล็อกสำหรับคนที่ต้องการที่จะเอากล้องเนี่ยไปใช้งานแบบอื่นโดยที่ไม่ใช้ขา mono นะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกสปริงตรงนี้ได้นี่ กดแบบนี้ครับไอตัวหัวนี้ก็จะหลุดออกมานะ ง่ายๆเลย เวลาใส่เข้าไปก็ใส่กลับคืน แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นเป็นมือจับยางๆที่เป็นบากนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวยืดของขา mono ตัวนี้ สามารถยืดได้ยาวสุดก็คือ 150เซนติเมตรบิดครับ บิดแค่นี้แล้วก็ยืดได้เลย ง่ายมากครับ นี่แล้วก็ตัวขา mono เขาจะมีบอกเลยนะครับ ว่าความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ 145 140 หรือว่าสูงสุด 150 ตรงนี้มีบอกเลยครับ เวลาใส่เนี่ยก็เก็บ เห็นไหมว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ไอขาตัวนี้นะครับ เวลาเรายืดหรือว่าเราเก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวลมากนะครับนี่แบบนี้มันจะเหมือนมีตัวลมช่วยพยุงนะครับ เวลาเราใส่หรือว่ามีกล้อง ถ้าเกิดเราลืมล็อกเนี่ยมันหล่นลงมาปุ๊บ รู้สึกว่ามันจะมีลมช่วยนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถยืดได้นะครับ จะยืดได้อยู่ที่ส่วนนี้เท่านั้น ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็น tripod แบบเล็กๆนะ ตัวนี้ก็ปลดออกได้แบบง่ายๆเหมือนกันครับ คือใช้ตัวสปริงตรงนี้นะครับ กดลงไปแค่นี้ ก็หลุดออกแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้งานแบบไม่ได้ใช้ขาก้านยาวตรงนี้ เราก็ปลดตรงนี้มา สมมุติว่ามีหัวบอลอยู่ เราก็มาใส่ที่ตรงนี้ได้เลย ก็เป็น mini tripod นะครับ เราสามารถใช้บน table อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาถ่าย insert ต่างๆ บอกแล้วว่าฟีเจอร์เขาค่อนข้างเจ๋ง แล้วถ้าเกิดใครไม่ใช้ขา mini tripod ตรงนี้นะครับ แล้วอยากจะใช้แค่ก้านตรงนี้กับหัวบอล ข้างใต้ mini tripod ตรงนี้นะครับ จะมีจุกแดงๆอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วหมุนออกมาตรงนี้สามารถที่จะหมุนออกมาได้แบบนี้นะครับ จะเป็นเกลียว แล้วเราก็มาใส่ขา monopod ตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตรงนี้ต้องการความคล่องตัวสูงแบบนี้ แบบนี้จับวางจับวางได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางกันลื่นด้วย แล้วก็เป็นยางกันถลอกด้วยนะครับ แบบนี้ สำหรับคนที่ต้อง move ตัวบ่อยๆ อาจจะไม่ได้ใช้ขาตรงนี้ก็เอาจุกตรงนี้มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ขาก้าน monopod ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ปลดออกครับ เป็นสปริงปลดง่ายมาก แล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไป แบบนี้ครับ ตัวหัวนี้ก็ใส่กลับคืนเข้าไป แบบนี้ อันนี้ก็คือฟีเจอร์หลักๆของเขาเลยนะครับสำหรับ monopod Cobra 2 A150 S2 นะครับ ดีมาก หัวบอลตรงนี้ เป็น Komodo K5 นี่ครับ งานของเขาแน่นอนครับว่าเป็นอลูมิเนียมทั้งอันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับ ใส่เพจตรงนี้ได้ครับ แล้วเราก็ใส่กล้องที่บนเพจได้เลย ตรงนี้จะมีการ safety ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่กล้องแล้วเราลืมล็อกเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่หล่นนะครับ มันไม่หลุดเพราะว่าตัวนี้หัวตัวนี้มันมี safety ครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะออกเราต้องกดตรงนี้เท่านั้นปุ๊บแล้วก็สไลด์ออกแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวก้านจับมาให้ สามารถที่จะใส่ได้ทั้งซ้ายนะครับ แล้วก็ขวา ใครถนัดซ้ายใส่ซ้าย ใครถนัดขวาใส่ขวาได้เลยครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากเลย นี่หมุนเกลียวเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็ทางฝั่งเนี้ยจะมีตัวล็อกทิวแล้วก็สีแดงๆตรงนี้จะเป็นตัวล็อก pan นะครับ อันดับแรกคือเราใส่เพจเข้าไปก่อน แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวหัวบอลเข้าไปแบบนี้ครับ ปรับระดับความสูงได้แบบง่ายมากนะครับสำหรับขา monopod รุ่นนี้นะ แล้วก็สไลด์เพจใส่เข้าไป เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราลืมล็อกไอ้ตัวล็อกตรงนี้นะครับเขามี safety เห็นไหม ว่ามันไม่หล่น ถึงมันสไลด์ได้มันก็ไม่หล่นนะครับ ไม่ต้องกลัวเนี่ย เห็นไหม ขนาดผมไม่ได้ล็อกนะ เพราะว่ามันมี safety ตัวหัวงานวิดีโอแตกต่างจากตัวหัวงานภาพนิ่งยังไงนะครับ หัวงานภาพนิ่งเนี่ยจะไม่มีสปริงในตัว พอเราทิ้วลงหรือว่าทิ้วขึ้นอย่างนี้นะครับเขาจะไม่คืนตัว ทำให้บางทีเนี่ยงานของเราดูรู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth นะครับ ถ้าเกิดเป็นหัววิดีโอ มันจะมีสปริง เห็นไหมมันจะคืนตัวได้แบบนี้ เวลาเราทิ้วขึ้นทิ้วลงเนี่ยมันจะ smooth คือข้อแตกต่างระหว่างหัววิดีโอกับหัวภาพนิ่งนะ ตรงนี้สามารถทิ้วขึ้นทิ้วลงได้แบบนี้นะครับ ตั้งฉากเลย 90 องศาเลยแบบนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะ pan ได้ 360 องศานะครับสำหรับหัวบอลตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนึบแล้วก็หนืดดีนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้งานของเราเนี่ยมัน smooth ยิ่งหนืดหนืดนะครับ มันจะยิ่ง smooth ไม่ใช่หนืดแบบคึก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 อย่างนี้นะ อันนี้คือหนึบแบบ smooth เลย เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะถอดตัวหัวบอลตรงนี้ เป็นแบบ table top ให้ดู นี่แค่นี้ปลดแค่นี้เองนะครับ มันจะเป็นสปริงปึ๊บปลดออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาตัวหัวบอลตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ เราก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นแบบ Table Top ได้แล้ว ถ่าย Insert ต่างๆ ถ่ายรีวิวบนโต๊ะ หรือว่าใครจะนำไปตั้งโต๊ะเพื่อไลฟ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ ตรงนี้จะเป็นหัวบอลเหมือนกัน นี่ครับ สามารถเอียงได้แบบนี้ แล้วก็ล็อกได้ครับ เห็นไหมแค่นี้เราก็สามารถที่จะใช้บน Table Top ได้แบบง่ายนะครับ นี่ แล้วก็ไอ้ขาตรงนี้สามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตั้งให้พื้นที่มันเล็กลงแบบนี้ ก็สามารถที่จะตั้งได้ ก็ยังคงเหนียวแน่นหนึบ แต่ว่าจะไม่เท่ากับตัวระดับแรกที่มันกลางออกสุดนะ แบบนี้ครับ อันนี้จะโอเคกว่า ระดับนี้จะโอเคกว่า มันก็กินพื้นที่แตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวขา monopod ของ iFootage นะครับ ชุดนี้ราคา 9,900 เนี่ย ได้งานระดับพรีเมียมไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆนะครับสำหรับตัวขาชุด monopod ของ iFootage ซึ่งชุดนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆครับ ได้ทั้งเรื่องฟีเจอร์ได้ทั้งเรื่องงานประกอบพรีเมียมครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีขาตัวไหนของทาง iFootage มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชม ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ